สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็เข้าสู่ ฤดูฝนอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ หญ้าวัชพืชนะครับ ขึ้นเยอะแล้วก็ เราก็จะใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ วันนี้ ลองสั่งใบ แบบวงเดือนนะครับ ตัวนี้เป็น 16 ฟัน ขนาด 10 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ อันนี้เอาเวอร์เนียวัดแล้ว ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 85 บาทนะครับ สั่งจาก Lasada รวมส่ง 30 บาทเป็น 115 บาทนะครับ เป็นยี่ห้อแบบนี้นะครับ ไม่มียี่ห้อ นะครับ ก็อยากจะรู้ว่า ใบราคาถูกแบบนี้คุณภาพเขาจะได้ประมาณขนาดไหนนะครับ ก็หลักๆก็จะมาตัดไม้ขนาดเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยกระถินขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็เอาไว้ตัดหญ้าด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าประสิทธิภาพเขาจะได้ประมาณไหน ตัด มากน้อยแค่ไหนแล้วฟันจะหลุดนะครับ ไอ้หลุดหลุดแน่ แต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันประมาณไหนนะครับ ครับหลังจากที่ได้ลองตัดไปนิดหน่อยนะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน ใช้ได้นะก็เลยลองตัดต้นใหญ่เมื่อกี้ดูนะครับมันก็ตอนนี้นะครับเล็บก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวลองลุยกันยาวๆดูสิครับว่ามันจะไหวไหมนะครับ ที่ได้ตัดกันมายาวๆนะครับ ป่าท่อนนู้นนะครับ ยาวมาเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็มีไม้หลายขนาดนะครับ ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ อันนี้ดูตอนะครับ ขนาดประมาณ 2 นิ้วนะครับ ตอนนี้นี่ก็ ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ก็ ใช้เกินตัวนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ถามว่าตัดได้เร็วเท่าของแพงไหมไม่เร็วหรอกครับ แต่ก็ตัดได้นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ควรเอามาตัดไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัดเล็กๆน้อยๆไม้ไม่เกิน 1 นิ้วก็ได้อยู่ครับ แล้วก็เมื่อกี้นะพลาดไปโดนหินคือผมไม่รู้ด้วยนะ ก็เลยตัดไปเรื่อยๆ ก็มาเห็นอีกทีอ้าวโดนหินนะครับ ใบเยินไปแล้วนะครับ ก็ เหลือเล็บอยู่ 2 เล็บนะครับ อันนี้ 1 เล็บ 2 เล็บนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่โดนหินด้วยนะครับ เล็บถึงได้หลุดนะครับ แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้หนักขนาดเนี้ย ผมว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ เอาไปตัดหญ้าตัดกิ่งไม้เล็กๆนะครับ ไม่เกิน 1 นิ้ว ประมาณนิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยได้ อยู่ก็ 115 บาทกับการทำงานได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ผ่านนะครับ แต่ ไม่ได้บอกว่า <laughs> คุณภาพดีนะฮะแต่กับเทียบกับราคาแล้วมันผ่านนะครับ ก็ อย่าไปใช้มันหนักมากครับ ใช้ตัดหญ้าตัดของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พยายามอย่าให้โดนหินครับ ก็จะอยู่กับเราไปนานนะครับ ก็ หวังว่าคงเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับ เพราะว่าบางที เราซื้อของถูกเราก็กลัวได้ไม่ดีนะครับ อ้ออีกอย่างการแกว่งของใบนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ศูนย์ดีใช้ได้ สำหรับใบนี้ก็คงจะต้อง ปลดประจำการนะครับ เดี๋ยวสั่งมาใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ